שלום כולם, אני סוואן เบอร์ฮุดอิสานสมาร์ท ชานัล היום אני בא ללמד לכם חמש מילה, חמש משפט เนาะครับหาคำศัพท์5ประโยคที่ผมเคยสอนเป็นคำศัพท์ไปแล้วบัดนี้สิมา สอนเรื่อง เบิ่งว่ามัน เวลาเป็นประโยคแล้วมันสิเป็นในรูปแบบใดครับเราสิจำลักษณะใดครับเป็นคำที่เราเคยใช้อยู่เป็นประจำเนาะครับ คำแรกก็คือคำว่าלבנות เนาะครับเนาะלבנות หมายถึงสร้างครับสร้างบ้านสร้างเรือน สร้างตึกนะครับ לבנות עכשיו אני לבנות בית עכשיו אני לבנות בית คือยังตอนนี้ผมกำลังสร้างบ้านครับ ครับผม ประโยคต่อมาก็คือคำว่า לקנות นะครับ לקנות นี่หมายถึงซื้อครับซื้อ שנה הבאה שנה הבאה אני רוצה לקנות אוטו ปีหน้าผมสิซื้อรถครับจั่งซี้ครับปีหน้าผมสิซื้อรถ שנה הבאה אני רוצה לקנות אוטו ก็คือปีหน้าผมต้องการที่ซื้อรถครับผม לבנות แปลว่าซื้อเนาะครับเนาะ ประโยคที่3ประโยคต่อมาครับ שנה שעברה אני קונה שטח 10 דונם ครับผม שנה שעברה אני קונה שטח 10 דונם ปีกายผมซื้อที่10ไร่ครับปีกายนี่ผมซื้อ ที่10ไร่จั่งซี้ล่ะครับ ปีกายผมซื้อที่10ไร่นะครับอันนี้ שנה שעברה אני קונה שטח 10 דונם ครับ דונם นี่หมายถึงไร่ถึงงานล่ะครับผมก็บ่เข้าใจปานใดดอกแต่ว่ามันคล้ายๆมันสิออกเป็นงานเป็นตารางวาหรือว่าเป็นไร่นี่ครับ דונם ครับ แต่ผมเข้าใจว่าสิเป็นไร่ล่ะครับ דונם ก็คือยังไร่เนาะครับเนาะ ไร่ שטח นี่ก็คือพื้นที่ครับ שטח นี่คือพื้นที่นะครับเนาะ שנה שעברה אני קונה שטח 10 דונם ปีกายนี่ผมได้ซื้อที่10ไร่ประมาณนี้ครับ שטח แปลว่าพื้นที่เนาะครับเนาะ ครับผมประโยคที่4ประโยคที่4 אנשים ครับ אנשים นี่ เป็นคำศัพท์ที่คำมันนี่คำศัพท์ที่ผมเว้านี่คือสอนไปทุกคลิปต้นๆแล้วนะครับแต่ว่ามาเบิ่งวิธีการผูกกับประโยคครับ אנשים นี่หมายถึงประชาชนครับคน אנשים ครับ בחיים שלי בחיים שלי אני רוצה כמו אנשים בארץ בחיים שלי אני רוצה כמו בארץ ในชีวิตผม ผมต้องการเป็นแบบคนอิสราเอลนะครับ เป็นคำย้องเขาเนาะครับเนาะ เป็นคำย้องคำนั้นเขา แต่ว่า בחיים שלי אני רוצה כמו אנשים בארץ ก็คือยัง אנשים בארץ ก็คนอิสราเอลนะครับ ผมในชีวิตของผม ผมต้องการเป็นแบบคนยิว มีกิจการ มีหยังจั่งซี้ เราอาจสิคิดเป็นคำย้องเขาเนาะครับเนาะ เขามีกิจการทุกครอบครัวเดะครับ มีคนงาน มีกิจการ มีแม่บ้าน ที่เราได้ไปเป็นคนงานเขานะครับ คนที่เขาเป็นของกิจการเนาะครับเนาะ เราก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกอยากย้องเขาจั่งซี้นะครับ בחיים שלי אני רוצה כמו אנשים בארץ นี่ครับ ครับผม ในชีวิตของผม ผมต้องการเป็นแบบคนอิสราเอลนะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นคำย้องเขาเนาะครับ คือว่าความต้องการของเราเลย กับเราอาจสิสื่อให้เขาได้เข้าใจว่าเราอยากเป็นคือเขา หลังจากที่เรากลับมาประเทศไทยจั่งซี้ก็ได้ครับ ครับผม ประโยคสุดท้ายประโยคที่ 5 בארץ นะครับ בארץ นี่ ฮาอาเลสนะครับ ฮาอาเลสนะครับ คือประเทศอิสราเอลนะครับ คันเว้าอีก คันอิสราเอลีก็คนอิสราเอลเนาะครับเนาะ คันเว้าอีกคำหนึ่งก็ฮาอาเลส ฮาอาเลสนี่ก็คือยังประเทศอิสราเอลคือเก่าครับ אנשים הארץ חכם ועשיר אנשים הארץ חכם ועשיר คนอิสราเอล คนประเทศอิสราเอลนี่รวยแล้วก็ฉลาดครับ นี่คือเป็นคำย้องนะครับ เป็นคำย้องจำเป็นที่เราต้องคุยกับนายจ้าง คุยกับทุกคนได้เลยครับ เป็นคำย้อง เป็นคำเชื่อมสัมพันธ์ได้ดีครับคำนี้ אנשים הארץ עשיר וחכם จั่งซี้ก็ได้ครับ กลับกันก็ได้ หรือว่า אנשים הארץ חכם ועשיר ก็ได้ครับ รวยแล้วก็ฉลาดครับ คนอิสราเอลรวยแล้วก็ฉลาดครับ เป็นคำย้องที่เชื่อมสัมพันธ์ได้ดีเนาะครับเนาะ เป็นคำชื่นชม เป็นคำนั่นนะครับ ครับผม คลิปนี้ผมก็สิฝากไว้ห้าประโยคห้าคำศัพท์นี่แหละครับ ให้คนที่ตั้งใจศึกษาได้เรียนรู้เนาะครับเนาะ ครับผม คลิปนี้คันได้ประโยชน์ได้ความรู้ก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่นะครับ กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่งไว้ ผู้ใดจำหยังบ่ได้ จำหยังได้ที่ออกจากคำมาม่า ออกจากไสล่ะ ได้ยินมาจากไส ทุกคำล่ะครับ แปลบ่ออกหรือว่าจำคำมันได้แล้วก็พิมพ์มาข้างล่าง คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวผมมีเวลาผมตอบให้ครับ ถ้าผมบ่รู้ผมก็ค้นคว้าหามาตอบให้คือทุกคลิปล่ะครับ อิสานสมาร์ท ชาแนล เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ להתראות כולם בפעם הבאה.